หน้าและขาหลังเป็นอย่างไรขาแข็งแรงไหมขาใหญ่ไหม มีความแข็งแรงไหมเพราะตัวผู้เนี่ยเวลา นะขึ้นผสมพันธุ์เพศเมียเนี่ย นะ น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมันไปตกที่ขาหลัง นะเวลามันขึ้นโคมเนี่ยเพราะตัวขาหน้ามันก็ไปโคมตัวเมียอยู่นะขาหลังก็รับน้ำหนักถ้าขาแข็งแรงเนี่ยนะมันก็จะนะพยุงตัวเองได้ดีนะครับพยุงตัวเองได้ดีกีบดีไหมกีบสวยงามไหมกีบเกยกันไหม เนาะมาดูทั้งกีบดูทั้งนะ ขานะข้อขาลำตัว นะครับอันนี้ก็มา ให้พวกเราได้เห็นนะครับ นะแล้วมาดูเรื่องหลังนะหลัง เป็นไงหลังตรงไหมหรือหลังแอน นะ ถ้าหลังแอนมันก็ เป็นลักษณะที่ไม่สวยงามนะครับไม่สวยงาม สำหรับวันนี้ เนาะ โหล สำหรับวันนี้นะกรรมการนะก็ได้ดูแล้วนะครับได้ดูแล้ว นะทั้ง3ตัวนี้นะครับทั้ง3ตัวนี้ ก็มีมติ ในการประกวดในสนามนี้นะเพราะมันมามีแค่3ตัวนะครับ นะก็วันนี้นะกรรมการให้ C3 เนาะ C3 ได้อันดับที่3ครับ C3 ได้อันดับที่3นะ ก็ดูลักษณะ
C3 ครับ
พวกเราก็คงจะดูแล้วเป็นไงดูหน้าดูท้าย
ได้ที่สาม บ่ค่อยนิ่งปานใด
นะดูขาดูอัณฑะดู นะลึงนะตัวผู้เนี่ยเราก็ดูลึงนะครับมีลึงให้ดูนะครับแล้วก็ดูในส่วน
C3 C2 C1
นะต่างๆอันนี้ได้อันดับที่3นะครับเหลือ2ตัว เอามาเทียบกัน2ตัวนี้ นะ มาเทียบใกล้ๆกันได้ไหม เอาหันหน้าหากันก็ได้หรือจะหันหลังหากันก็ได้แล้วแต่ เอามาเทียบกัน นะ2ตัวนี้สวยนะ ตรงนี้ก็ใช้ได้ นะ ตัว C2 เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอายุ จะน้อยกว่าตัวนี้ไหม นะอายุเท่าไหร่ตัวนี้เจ้าของ3 ปีเท่าไหร่3 ปี 5 เดือน นะ3 ปี 5 เดือน นะโดยปกตินะควายเนี่ยเราก็ ดูจากธรรมชาติเนาะเราจะไม่บางคนเกษตรกรเนี่ยไม่ได้จดบันทึกไว้ หรือจดบันทึกไว้ก็ไม่ยอมบอก นะไม่ยอมบอกคณะกรรมการจัดประกวด นะโดยปกติเนี่ยควายเนี่ยนะควายมีฟันน้ำนมอยู่กี่เล่มครับ ใครเลี้ยงควาย ฟันน้ำนมมีกี่เล่ม
แปด
ทั้งปากกี่เล่ม ฮะ ฟันน้ำนมมี20เล่มเท่ากับคนนะ ฟันน้ำนมมี20เล่มเท่ากับคน
โอ้ฟันแท้เนาะนี่ห่ามึงเอ้ย
ไม่ได้นับ ส่วนฟันแท้มีกี่เล่ม อะ ฟันแท้มีกี่เล่ม ฟันแท้ก็เท่ากับคนคนมีกี่เล่ม32มี32แล้วทำไมควายมี32ขนาดไฟฟันบนมีไหมข้างหน้าน่ะ ไม่มี มีแต่ข้างล่างกี่เล่ม
สิ่งที่หนึ่งครับ
ฮะ
สี่สองสี่หนึ่ง
มี 8เล่ม แล้วทำไมคนไม่ฟันหน้าเราข้างบนก็มีไหม ทำไมไม่เท่ากับควาย เฮ้ยมีสิต้องมีสิไม่มีได้ไงถ้าไม่เมียตบฟันร่วงซะก่อน <laughs> ควายเนี่ยควายมันกินหญ้าเนาะ มันกินหญ้าเป็นอาหารหลักมันกินอาหารหยาบไม่เหมือนคนเนาะ ควายมี32เล่มจริงเนาะแต่ควายเนี่ย จะมีฟันกรามเนาะฟันกรามเนี่ยเป็นตัวที่บดเคี้ยว ฟันกรามข้างขวาข้างบนเนี่ยมี6เล่ม ฟันกรามข้างล่างข้างขวาเนี่ยมี6เล่มเป็นกี่เล่ม12แล้ว ฟันกรามควายข้างซ้ายข้างบนมีกี่เล่ม6เล่มข้างล่างมีกี่เล่ม
24 24บวก 8 32 พอดี
6 เล่มรวมแล้วเท่าไหร่12สองข้างซ้ายขวาบวกกัน12บวก12เป็นเท่าไหร่
24บวก8น่ะ
24ส่วนฟันหน้าข้างล่างมีกี่เล่ม8เล่มบวกแล้วเป็นเท่าไหร่
32
32เล่มเท่ากับคนนะเพราะว่าควายนี่นะ กินหญ้าเป็นอาหารหลักนะเทวดาบอกเองเอาฟันกรามไปมากกว่าคนเพราะว่าฟันกรามเนี่ยไปบดหญ้าให้ละเอียด แล้วฟันข้างหน้าทำไมไม่มีฟันบน เพราะอะไร ฮะ ถ้าเกิดว่ามันมีฟันบนเนี่ยมันจะมีร่องฟันใช่ไหม